สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการออกแบบปรับปรุง อาคารบังคับน้ำตัวนี้นะครับนะอาคารบังคับน้ำตัวนี้นะครับมีปัญหาก็คือน้ำมัน ข้ามผ่านได้นะครับเพราะว่าตอนที่ออกแบบเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับประตูปริมาณน้ำมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเราจะแบบปรับปรุงเนี่ยเราต้องมีการตัดยอดน้ำก่อนนะครับซึ่งระยะยาวเนี่ยเราจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราจะออกแบบหนึ่งนะครับก็คือให้น้ำข้ามได้ อันที่สองคือป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันลอดใต้นะครับเพราะว่าตอนที่เราสังเกตดูนะครับโครงการนี้เนี่ย น้ำมันหนึ่งฟุตท็อป ขึ้นทุกปีก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ระยะยาวเนี่ย เรายังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ดีเพราะฉะนั้น เบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้น้ำข้ามได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีน้ำลอดใต้ด้วยอันนี้ก็คือเราตัด section มานะครับสังเกตดูนะครับมันมี มันมีตัวน้ำมันลอดได้ น้ำมันลอดใต้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการนะครับ เราก็ไปเจาะสำรวจดินก่อนนะครับดินเราเนี่ยก็คือที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เมตรเนี่ยเป็น ซี แอล คำว่า C เนี่ยคือดินเหนียว L คือ low liquid limit liquid limit น้อยกว่า ห้าสิบ ก็คือเป็นดินเหนียวน้อย สามจุดสี่ห้า เมตรนะครับก็เป็นดินเหนียว หกจุดสี่ห้า เมตรนะครับจากนี้นะครับเป็น จี ซี หมายความว่า G คือกรวด C คือดินเหนียว เจ็ดจุดสี่ห้า ก็เป็นดินเหนียวน้อยนะครับ ประมาณ แปดจุดสี่ห้า เมตรเนี่ยจะเป็น sandy clay นะครับก็คือเป็นดินทรายแล้วก็มีมีตะกอนทราย แล้วก็ สิบจุดสี่ห้า เนี่ยเป็น sandy silt sandy silt นะครับก็คือเป็นเป็นทรายแล้วก็มีมีมีตะกอนทราย ทีนี้นะครับก็เราผมก็ได้ออกแบบนะครับก็คือว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ทำเขาเรียกว่า ลดระดับนะครับ เป็นตัวเป็นตัวคล้ายๆว่า ทางระบายน้ำล้นนะครับถ้าเกิดน้ำมันน้ำมันมาเนี่ยมันก็จะเข้าทางนี้นะครับก็คือเรายอมให้มันท่วม ทีนี้นะครับผมก็ได้ออกแบบในส่วนของตัว ก็คือเราจะออกแบบตัวนี้นะครับก็หมายความว่า อ่านี่นะครับจากแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับน้ำเราก็ทำการลดระดับตัวนี้นะฮะจากเดิมเนี่ยมันตรงแบบนี้นะฮะเราก็ทำการ ตอนนี้เราก็ทำการเหมือนเปิดเปิดเป็นฝาย นะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันมันสามารถข้ามได้นะครับทีนี้ตัวฝายเนี่ยเราก็ใช้สูตรตัวนี้นะครับ Q เท่ากับ ซี แอล H ยกกำลัง หนึ่งจุดห้า นะครับ C คือสัมประสิทธิ์นะครับกรมชลใช้ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ห้า อ่า L นะครับ L ความยาวตรงนี้นะครับความยาวตรงนี้นะครับเราก็ใช้ AutoCAD วัดนะครับก็ประมาณ สิบห้าจุดสอง ระดับสันเราให้นะครับระดับน้ำนะครับให้หนึ่งเมตรนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรก็ออกมาได้ ยี่สิบห้าจุดเก้าหก ก็คือสองข้างระบายได้ก็ประมาณห้าสิบกว่านะครับห้าสิบกว่า ซี เอ็ม เอส คำว่า ซี เอ็ม เอส ก็คือ cubic เมตรนะครับ cubic เมตรเมตรกำลังสามต่อวินาที ซึ่งประตูเดิมเนี่ยมันรับได้หนึ่งร้อยนะครับมันอ่าก็คือสามารถระบายเพิ่มได้อีก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งด้านท้ายเนี่ยนะครับ คือปกติเวลาน้ำเนี่ยเราก็จะปิดตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้มันระบายออกด้านบน เพื่อเพื่อเป็นการบรรเทาไม่ให้อาคารมันพัง ทีนี้เมื่อเมื่อแล้วก็มันจะมีตัวที่เราเรียกว่าตัว piping ก็คือน้ำลอดใต้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ป้องกันการลอดใต้ได้ก็คือเราก็จะมีตัว sheet pile ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าความยาว sheet pile เนี่ยเราจะหาได้ยังไงนะครับ ตอนนี้เรากำหนด สี่ เมตรก่อน ทีนี้เราก็ดูว่าจะกำหนด สี่ เมตรมันพอไหมนะครับ จากผล sheet pile ที่เราใช้นะครับก็คือขนาดตัวนี้นะครับ สี่ร้อย ก็คือ สี่ร้อย มิล สี่ร้อย มิลคือประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ สี่ร้อย อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลก็คือ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ความหนา สิบสาม มิลลิเมตร ทีนี้นะครับในการที่เราจะดูรอดไม่รอดเนี่ยเราจะใช้สูตรที่เราว่า weight creep ratio นะครับ เราก็ไปทำการเจาะสำรวจดินนะครับ ปรากฏว่าดินตรงบริเวณนี้มันก็จะเป็นตัว sandy silt นะครับ ตัว sandy silt เนี่ยค่า C อยู่ที่เป็นทรายละเอียดมากนะครับ อยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับ ทีนี้เราก็ทำการออกแบบนะครับว่านะครับทำการออกแบบก็คือ L มันก็จะมี แอล เอช แอล เอช L แอล เอช ก็คือ horizontal บวกกับ แอล วี นะครับ หารด้วย H น้ำนะครับ อันนี้เป็นอาคารของเรานะครับ มันก็จะมีระดับน้ำด้านเหนือน้ำกับด้านท้ายน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหนือน้ำกับท้ายน้ำเนี่ยจะเป็น delta H นะครับ คือตัวนี้ ส่วน แอล เอช นะครับ แอล เอช ก็คือระยะในแนวราบ ส่วน L แต่ว่าต้องหารด้วยสามนะครับ ส่วน แอล วี ก็คือความยาว sheet pile กับพวก key ต่างๆนะครับ พวกนี้จะเป็น แอล วี นะครับทีนี้เราก็มาคำนวณนะครับ เราก็ออกแบบดูก่อนตรงนี้ สี่ เมตร สี่ เมตรเนี่ยไหวไหมนะครับทีนี้ก็เราก็ลองมาคำนวณนะครับแปดจุดห้า นะครับ weight creep ที่เราต้องการ เหนือน้ำนะครับ เหนือน้ำ หกจุดสอง ลบกับท้ายน้ำ แปดจุดสี่ นะครับ delta H หกจุดสอง ลบกับลบ แปดจุดสี่ นะครับ ก็เป็น เจ็ด อ่าทีนี้เราก็มาดูความยาวนะครับอ่าความยาว L แอล เอช นะครับ ก็คือระยะตั้งแต่นี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้ได้บวกกันนะครับทั้งหมด แล้วก็ แอล วี นะครับ ก็จะมีตัว key ต่างๆนะครับ ตัว sheet pile นะเห็นไหมสี่เมตร สี่เมตรนะครับ สี่เมตร สังเกตนะฮะสี่มันสองข้างนะครับ ข้างนี้สี่ข้างนี้สี่ อ่าข้างนี้สี่ข้างนี้สี่นะครับ แล้วก็จะมีพวก key ต่างๆอ่าทีนี้ตัวก็จะเป็น L แอล วี สังเกตนะครับ แอล เอช เราหารสาม แอล วี เราไม่หารนะครับ เราก็คำนวณดูนะครับ ปรากฏว่าใช้ใช้ sheet pile สี่เมตรสองตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมพวก key ทั้งหมดเนี่ยกับระยะในแนวราบเนี่ยได้ สิบจุดห้าสี่ มากกว่า แปดจุดห้า ก็โอเคนะครับก็คืออ่าก็คือป้องกัน ก็คือป้องกันการน้ำลอดนะครับ น้ำลอดตัวที่น้ำลอดเราเรียกว่าอาการ piping อ่าทีนี้มาดูนะครับการอ่าเขาเรียกว่าไง การตอก sheet pile นะครับในในเราจะใช้เรือ ใช้เรือแล้วก็ใช้ตัว vibro ในการกด sheet pile นะครับสำหรับโครงการนี้ก็ใช้แบบนี้เหมือนกันโอเคไหมครับสำหรับการแนะนำนะครับใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์แล้วนะครับ